ไปเทษอยู่น้ำพุเฮ้ยนี่ชุบทองไอ,อ้หมอนี่มีชุบทองหนึ่งห้าคมีมติ เดียวมได้จร wow. ับอ p ลไองรกอะบอกคู่อีกขั้เอายรอก มาจามตีปะเนี่ยเสียเสี่ยเสี่ยเสียมีกอกขาวตัวนึงโอ้หลังสเกียร์ายแล้วเายแล้ว

ไม่ไม่ไม่เอาผมอยากได้แบตใหญ่นี่ข้อทเหมือนกัน

chuột chuột khoan chuột khoan Con này, con này Chết, con มันปั๊มละมนปั๊มละอยู่บนหัวคุณโลบ้าอยู่บนยี่นี่อยู่ข้างสวยคุณลงมามีที่ชุบป่ะสามารถชุบเพื่อนได้ตรงไหนบ้างเนอะ เจอสักทีสักหกคุณมีตังกันหรือครับได้นะมีคับเลยครับเลยข้าตรงไหนว้าขวาขวนี่เรียกนี่เลยพันอยู่เนาะ ลองครับดูไอ้ก็ร้อยสิบอ่ะขอทับที่ทับนี่หว่าโทษโทษลืมครับเสร็จแล้วก็มาเนี่ยนะเดี๋ยวมานี่ของเองเฮ้ยมันเก็บไม่ได้อ่ะแยกกันแล้วนะ่ะ

ดีหนเพื่อนไม่น่ารู้ของทันเมี่เมี่ มีคนตามเพื่อมาไกองนะอมีเซลไหเฮียอย่าอย่าการงุดหงมาการหงุดหอมาเล่นเลนมาเล่นแถวนี้าแถวนี้บังเกอร์นี่เวอร์เล่น cover เล่นเ o v e Ma la ma ตามมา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 ต้นตามมาต้นมาคุเล <positives> ี้ยงลอยฮึ่มไม่ได้จะตายแล้วทุกคนไอ้ส้นรถไอ้ส้นรถจี